จับคู่กันหน่อยครับใครจะเป็น A ใครเป็น B ตกลงกันให้หน่อยให้เล่าเรื่องที่คิดว่าสนุกที่สุดแรงบันดาลใจเพลิดเพลินเล่าเรื่องนี้ออกมาคนข้างๆฉันจะต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยไหนใครเป็น A ยกมือ ใครเป็น A ยกมือ A เป็นคนเล่าไหนใครเป็น B ยกมือ โอเค หน้าที่ของ B เป็นอย่างนี้ครับห้ามลุกไปไหนนั่งอยู่กับที่แต่ไม่ต้องตั้งใจฟังอ้าวเชิญ A เล่าให้ B ฟังครับ อ้าวหมดเวลา A พอเราตั้งใจอยากจะเล่าแล้วเพื่อนเขาไม่ตั้งใจฟังรู้สึกยังไงครับ เสียใจน้อยใจเรื่องเราสนุกไหม เรื่องเราก็ไม่สนุกสมควรแล้วแหละที่เขาไม่ฟัง เอาใครเป็น A เป็นไงครับพอเล่าตั้งใจเล่าแล้วเพื่อนเขาไม่ฟังเป็นไง
ไม่ฟังเลยฮะ ไม่รู้เรื่องเลยอะ
เฉยๆโอเค เอาใหม่ โจทย์ตั้งใหม่ คราวนี้ A เล่าเรื่องเดิมเล่าเหมือนเดิมแต่คราวนี้ B ไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆตั้งใจฟังอย่างมากมายตั้งใจฟังสบสายตาทวนคำพูดสนใจจริงใจอยากรับรู้เรื่องที่สนุกที่สุดของเพื่อนคนนั้นโอเคไหมครับ นะครับใส่ใจกับคำพูดที่เพื่อนเล่าโอเคไหม อ้าวพร้อมนะครับเอาเชิญจับเวลาครับ เอาหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา ยังไม่อยากหยุดอีกหมดเวลาหมดเวลา ใครอยากแชร์ความรู้สึกที่มีต่อบีบ้าง อ้าวเอเล่าให้ฟังหน่อยครับรู้สึกไงกับบี
รู้สึกดีใจครับที่มีคนรอฟังความรู้จากเรา
แล้วเขาสนใจฟัง
สนใจครับ
แล้วเรารู้สึกดี
รู้สึกดีครับมีคนรอรับความรู้ของเรา
มันแตกต่างกับเมื่อกี้ไหม
แตกต่างครับ
ก่อนที่เขาไม่ตั้งใจฟังกับเขาตั้งใจฟังมันแตกต่างกันยังไง
มันแตกต่างกันตรงที่เขาแบบ ตอนที่ไม่ตั้งใจฟังก็คือไม่ได้รับความรู้อะไรจากเรา แต่เราก็พูดจนเหนื่อยไปแล้ว
หงุดหงิดไหมตอนเขาไม่ตั้งใจฟัง
ไม่หงุดหงิดครับ แต่รู้สึกว่ามันไม่ควรสนทนาต่อนะครับ
แต่พอเขาตั้งใจฟังปุ๊บ รู้สึกดีกับเขาทันที
ก็ รู้สึกดีครับ อยากพูดต่อให้เขามาเยอะๆครับ
แจ๋วมากขอเสียงตบมือเพื่อนๆหน่อยครับ ทิปรางวัลไปอีกนะครับ ครับแค่ตั้งใจฟังกับไม่ตั้งใจฟังคุณก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายใช่ไหมไม่ได้เล่าอะไรด้วยแต่ทำไม เขารู้สึกกับเรามันตรงกันข้ามเลยอันนี้เขาเรียกว่าวิชาสร้างเสน่ห์นะครับน้องเป็นวิชาที่โอ้โหได้ประโยชน์มหาศาลเลยในการทำการสื่อสารนะครับบางคนน่ะเขาเข้าใจผิดว่าถ้าเราพูดเยอะแล้วคนจะรักเรา ไม่ใช่เลยการสร้างเสน่ห์ที่ดีที่สุดให้คนเนี่ยประทับใจรักเราคือการเป็นผู้ฟังที่ดี การฟังคือการยอมรับ การใส่ใจ การให้คุณค่า แต่ถ้าเราไม่ฟังในตอนแรกแปลว่าเราไม่เห็นค่าในสิ่งที่เขาพูดเขาก็จะรู้สึกไม่ดี เสน่ห์ทั้งหลายแหล่ ในการสื่อสาร การฟังเป็นลำดับแรกโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้ใครรักเราอยากให้ใครประทับใจเราเราเป็นผู้ฟังที่น่ารักใส่ใจผู้พูดแม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นยังไงแต่เราก็อยากรู้อยากเห็นอยากสนใจเขาพี่ยกตัวอย่างนะครับพี่เนี่ยมีเพื่อนรุ่นพ่อมากมายเลยเขาชอบพี่มากประทับใจพี่มากพี่ไม่ทำอะไรเลยพี่มีหน้าที่คือฟังเรื่องเล่าในอดีตของเขาฟังเรื่อง ตอนเขายังหนุ่มแค่เป็นผู้ฟังที่ดีแต่ผู้ใหญ่รักเราชอบเราทันทีเลยนะครับอันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับทำให้คนเราประทับใจเช่นเดียวกันการทำสื่อออนไลน์ครับไม่ใช่เราเอาแต่บอกชาวบ้านว่ากูเก่งกูรู้กูนู่นกูนี่ไม่จำเป็นครับถ้าเราเป็นผู้ฟังว่าโลกออนไลน์เขาสนใจอะไรโลกออนไลน์เขาชอบอะไรแล้วเราก็ตั้งคำถามที่ฉลาดมันก็จะทำให้คนที่อยู่ในโลกออนไลน์ประทับใจมันจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนในคอมเมนต์คนในโลกออนไลน์รู้จักถามรู้จักพูดคุยไม่ใช่สื่อสารทางเดียวโอเคไหมอันนี้เป็นเคล็ดลับทองคำนะครับต่อไปนี้ถ้าใครจะไปทำสื่อ จะสื่อทางเดียวหรือสื่อสองทางครับ ใครสื่อสองทางยกมือเลยครับ คนนั้นทำช่องประสบความสำเร็จแน่นอน